มีเด็กน้อยง่วงนอนหนึ่งอัตรา ง่วงนอนแต่ไม่ยอมไปนอน ห่วงแต่จะเล่นอย่างเดียวเลย ถุงเงิน คือเป็นตาหลูโตนแท้ แมวน้อยคือเป็นตาหลูโตนแท้วะ หิวนอนคือบ่ยอมนอน ตากลมๆโตๆเนี่ย คือบ่ยอมหลับยอมนอน อุ้ย พึบพือพึบพืออยู่บัดนี้ เด็กน้อยหิวนอนก็บ่ยอมนอน ห่วงแต่สิเล่น ทั้งอยากออกไปจับขี้เกียม ทั้งอยากออกไปเล่นแมลงสาบอยู่หน้าบ้าน ทั้งสิหิวนอน โอ้ย ชีวิตลำบากเนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่เกิดเป็นแมวนี่เนาะ ลำบากเนาะ ฮะ เสียงอะไรอยู่หน้าบ้าน เสียงอะไร เสียงแมวน้อยอยู่หน้าบ้านเหรอ อยากออกไปเล่นเหรอ อยากออกไปดูแมวจรอยู่หน้าบ้านเหรอ ไม่ไปหรอก มันดึกแล้ว มันดึกแล้วไม่ไปแล้วค่ะ คนสวย คนสวยไปนอนได้แล้ว ง่วงแล้ว ง่วงแล้วไปนอนได้แล้วค่ะ โอ้ย พือปือพือปืออยู่ ง่วงนอนไม่ยอมไปนอน